โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปอยู่กันที่บราซิเลียนะครับผมหรือว่าซีเรียบาลานะครับผมมี2ตี้ว่ะยัดเข้เราสู้ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวบอกไหวไว้ก่อนครับผมใครสอนไว้ไม่รู้ว่าพูดไว้ก่อน <laughs> ใครสอนไว้ไม่รู้พูดไว้ก่อน โอ้โห จะไหวไหมเนี่ยเรามากับชุดแวมไพร์นะครับผม แวมไพร์พรามไวนะ ไหวไม่ไหวบอกไหวไว้ก่อนครับผม สู้ไม่สู้บอกสู้ไว้ก่อน <laughs> เพื่อคนดู เราทำได้ ปืนฮิวยิงกันสวย <laughs> ปืนฮิวยิงกันว่ะ เฮ้ย โคตรโหดเลยใช้ปืนฮิวยิง คน อยากจะถามวันนั้นว่าแกเป็นอะไร ใช้ปืนฮิวยิงคน เดี๋ยวรีบหาปืนชาร์จแล้วไปชาร์จเลยดีกว่า ว้า ผิดโถ่เว้ย ก็สองสวย อยู่ไหนยิงวะอยู่ข้างล่าง แม่งก็อยู่ข้างล่าง ประเด็นผมไม่มีปืนชาร์จไง ไม่ไหวแล้ว ผมไม่ไหวแต่กำลังจะตายละ มันคือ M14 ว่ะ คือแบบเยอะเกิน กูไปละ ยิงให้สนุกนะครับ ยิงกันให้สนุกนะครับ กูไปละ ยิงกันให้สนุก มันก็น่าสนุกนะครับผมไปแล้วนะครับ ผมไปละ <laughs> จะตายเอาแล้วอีเวนเอ้ย เลือดเหลือ31เหลือไว้เพื่ออะไรครับเลือดเนี่ยฮะ เหลือแค่นี้ไม่ต้องเหลือให้ผมก็ได้ <laughs> อีโววะอีโวมาวะ สั่งยิงหัววะ สั่งหาร <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ชื่ออย่างเท่ หัวล้อด้วย คือผมจะตายแล้วไม่ไหวแล้วอยู่ตรงนั้นไม่ไหวแล้ว เราเลยอยู่ตรงนั้นนานตายครับผม คือเราสู้ไม่ได้ มันเยอะไปฆ่าล้างครอบครัว แล้วเราก็หนีตายไป แล้วอีก10 ปีให้หลังเราก็กลับมาอีกครั้งนึง ผมว่าป้อมมีว่ะ บนป้อมแน่เลย ไอ้พวกนี้ชอบแคมป์บนป้อมกัน ใช่มันชอบแคมป์บนป้อมกัน แต่เราไม่ไป <laughs> ทำไมหรอ เราไม่ไปป้อมอ่ะ <laughs> ตาย ตายกูตายไม่มีคนให้ยิงเลย ตายชีวิตนี่ หาคนยากเหลือเกิน เดี๋ยวไปดูตรงนี้ดิเฮ้ย มีรถ คว่ำนี่ แสดงว่าต้องมีคน อยู่แถวนี้ ใช่ปะ ไม่รู้ แลมโบคว่ำปะ ว่าเดี๋ยวมันมีคนเช็ค นี่คือวิธีเช็ค นั่นไงปลา นี่ไงปลา ปลาทำอะไรตรงนั้นนะ ปลา ไอตัวนี้ไม่ใช่ปลา ตัวนี้เขาเรียกอะไรวะ ไม่รู้ <laughs> ตัวนี้ไม่ใช่ปลาตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่รู้ เพื่อนมันอยู่ไหนวะ อยู่ในบ้านเหรอ หรือว่าบนป้อมอะ ไปกันดีกว่าครับผมไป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  <laughs> เพื่อนมันอยู่ไหนวะ อยากรู้วะ อยากรู้ต้องเช็คดีครับเฮ้ยบนป้อม ไม่ใช่นี่ ไม่ใช่นี่ เพื่อนมันอยู่ไหนวะ ว้าย เลยฮัลโหล ยา12กล่อง เก็บไปทำพืชนี่ยา นั่นไงเจอแล้ว เฮ้ย ไม่ตายเฉยฮัลโหล มันกำลังชุบเพื่อนอยู่ จังหวะนี้เราต้อง วิ่งไปโยนระเบิด ว้าย ไอ้วอกูลอยเลย ปั๊มยาแป๊บจะตายหาละ ไอ้ซ้ำเป็ด มึงยิงกูได้กูยิงมึงไม่ได้ฮัลโหล มึงวิ่งเมื่อไหร่ชีวิตมึงเปลี่ยนอะ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
เกือบตายฮัลโหล ไอ้วอบาน ไป ไอ้วอบานแต่กูเกือบตาย มีอีกปะ แถวนี้ มันจะไม่มีแล้วมั้ง ทำอะไร ถามหมอนั่นด้วยว่าวิ่งทำไม ว่างๆอย่าลืมมารับศพเพื่อนแกด้วยนะ มันคือปืนอะไรวะคาเหรอวะ ยิงโคตรเจ็บเลย มันคือคาปะ เหลือ3คนสุดท้ายละ หวังว่าไม่ใช่ตีเดียวกันนะจ๊ะ มันคือปืนอะไรวะ โอ้โหรู้ละปืนอะไร
โอ้ ตบกูยังลูกเลี้ยง
ไม่ไหวละ เฮ้ย
บ้า กูนึกว่าเจ๋ง
<laughs> จะตายละ จะตายละปืนอะไรวะ ผมอยากรู้ว่ามันคือปืนเอียง แตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ก็หนีตายมาครับทำไมหรอ
ป้อมไอ้แดงโดนซ้ำแล้ว
ก็หนีตายมาจนได้ที่หนึ่งอ่ะ <laughs> 8 คิว แล้วทุกคนบ๊ายบายครับขอแค่บ๊ายบายละหนีตายไปตั้งนาน เดี๋ยวเราได้กี่คิวอย่าเพิ่งไปโอเคตาแรกของวันเห็นไหมบวก20เห็นไหมคะแนนชนะครั้งแรกเห็นไหม นั่นแหละครับผม8 คิวนะครับผม2007บ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายบูยาก็มาดิครับ
Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear.